กราบเรียนพณท่านพลเอกประหยัดจันทร์อังคาร สืบเนื่องจากตั้งแต่ที่ท่านได้ประกาศว่าจะเปิดประเทศภายใน 120 วัน นับตั้งแต่วันนั้นประเทศเราก็ค่อยๆปิดตัวลง พอท่านประกาศว่าจะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 กลายเป็นศูนย์ภายในปีนี้ จากยอดผู้ติดเชื้อหลักร้อยอยู่ดีๆ วันนี้ก็กลายเป็นหลักหมื่น พอท่านประกาศว่าจะจัดหาวัคซีนและอุปกรณ์ทางการแพทย์มาให้ครบ แต่วันนี้อุปกรณ์ทางการรบดันเข้ามาครบทันที วัคซีนที่มีก็เริ่มจะขาดแคลน พอท่านประกาศว่าจะฟื้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้ดี นักลงทุนต่างชาติกลับหนี ยุโรป EU ก็ปลดประเทศไทยออกจากประเทศปลอดภัยทันที ดังนั้นกระผมในนามตัวแทนภาคประชาชน จึงอยากขอร้องท่านว่า อย่าได้ประกาศอะไรดีๆ แบบนี้ออกมาอีก และขอให้ท่านนั่งเฉยๆ เดี๋ยวประชาชนจะดิ้นรนกันเอาเอง แต่ถ้าหากท่านอยากจะประกาศอะไรออกมาจริงๆ ก็ขอให้ท่านประกาศได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ประกาศลาออก